ค่ะ สวัสดีค่ะละพินธนวิสารรัตยางกูล มีชื่อเล่นว่าพลอยค่ะ นวดแผนไทยอยู่ที่ระยองค่ะ ก็มาตรงนี้ก็คือว่าเรานวดแล้วแต่ว่ามันก็ก็แค่นวดนะ เราเป็นคือเรียนมาหลายอาจารย์เหมือนกันในการนวดนะนวดรักษานวดแก้อาการ คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ หมอนรองกระดูกทับเส้น แต่ทีนี้เรามีปัญหาเรื่องตา พอดีได้ดูคลิปของอาจารย์ อาจารย์ครอบหม้อปุ๊บเราก็เอาหัวเข้าไปเลย เอาด้วย เอาด้วยทุกครั้งเลยพอใช่ค่ะทางออนไลน์ค่ะเอา โทรศัพท์ตั้งบนหัวเลย เอา ถ้าจริงนะจะมาค่ะ และทีนี้บังเอิญว่าเราทำทุกครั้งแล้วเปิดทีไรก็เจออาจารย์ทุกครั้งแล้วเราก็เอาหัวเข้าไปตรงนั้นจริงๆเลย ปรากฏว่าน้ำตาที่ไหลเนี่ยมันหายค่ะ แล้วหายจริงๆด้วย แล้วเผอิญทรัพย์น้อย ก็เลยบอกว่าเทวดาเจ้าขาช่วยหน่อยเถอะ ถ้ามีเทวดาองค์ไหนช่วยลูกได้นะลูกจะมา มาแล้วลูกก็จะทำให้กับ คนที่ป่วย จะได้มี คนที่เขาเป็นน่ะเขาจะได้หายหมดทุกข์เผอิญมีเทวดาอยู่องค์หนึ่งบอกว่าพลอยไปสิ เดี๋ยวเรื่องเงินนะพ่อเคลียร์ให้ จ้ะแล้วตอนนี้คนที่เคลียร์ให้ก็มาด้วยนะเพราะดวงตาเขาไม่ดี ก็เลยแนะนำไปส่งไลน์ไปอะไรไป ปาฏิหาริย์มีจริงความ ความที่ว่าเรายึดมั่นถือมั่นในการจะรักษาคนมันมีจริงๆค่ะ นับถือค่ะ และนับถือพ่อด้วย อันนี้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ ตานี่หายจริงๆนะจากน้ำตาไหล เพราะว่าพอเห็นแสงแดดมันน้ำตาจะไหล แล้วพอเอาหัวมุดเข้าไปในหม้อเหมือนกับหลวงพ่อเนี่ยไอ้เหมือนเหมือนอาจารย์นี่แหละ มันหายมันหายจริงๆ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าพูดนั่นนะ เรื่องจริงอะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอาโทรศัพท์ไปตั้งบนหัวเนี่ยแล้วก็ทำแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้หายขอให้หาย เป็นโรคเป็นภัยเป็นอะไรทั้งหลายทั้งปวงขอให้หาย ให้โดนให้โดนบันดาลคาถานี้ให้หายเถอะ แล้วปรากฏหายจริงๆค่ะ อ่า <laughs> อาแค่นี้จ้ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันละอองดาวค่ะ <laughs> ก็เคยลงทะเบียนเรียนไว้นานแล้วนะคะเนาะแต่ว่าไม่มีโอกาส เพราะว่าอยู่ต่างประเทศ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีเนาะจะได้เรียนครั้งแรกเอ่อ ก็ขอให้สำเร็จผลเนาะเพราะว่า ทำงานอยู่ต่างประเทศเกี่ยวกับนวดรักษาอาการค่ะ ก็ขอให้สำเร็จเนาะจะได้รักษาคนค่ะ